ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FIFA Online 3 กับ FIFA King of the Hill ครับ โอเค นัดแรกกันเลย
ริคาโด กาก้า
กาก้ากาเลตเบลครับ เปิดเข้ามาข้างในครับ นี่โจ้ยังมงเปล่าฟริตลอยครับโอ้โหเรียบร้อยครับผม
รุดฟานิสรอยฟานิสรอยเรียบร้อยครับ
1-0ครับ โอ้โห เจ็บปวดเจ็บแสบมากครับ ตลอย เยี่ยมมากลูก แจม
คุณวิศักดิ์ครับเทคนิคนี่เหลือรับประทานจริงๆ
โอเค เอาธนบูรณ์ นี่มา
ลุยส์โซเลส
หมดเวลาครับผม
ผู้ตัดสินเป่าจบเกมแล้ว
โอเคเกมต่อไป
เกมอันสุดระทึกใจแบบนี้นะครับคุณวิศักดิ์ครับ
ดิโก้คอสตาดิมาเรีย ยกมา
บอลเคลื่อนไปข้างหน้าครับฟิออเรนติน่า
อาเมาลี่ครับเอาเมาลี่ครับเมาลี่ล็อบเป็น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 ทำไง
เก็บบอลเอาไว้ได้ดีโอกาสทองจริงๆครับ เอสเตบันกัมเบียโซเขายิงได้สวยมาก
โอ้โหเอสเตบันคัมเปียโซโอ้โหครับ จังหวะแรกก็โดนเลยครับ เอสเตบันกัมเปียโซ โอ้ เกือบแล้ว
เพื่อนร่วมทีมเรียงหน้าขึ้นมาแล้วนะครับ
เวรกรรม มาแล้วซ้าย ฟิโก้
ต้องหาเพื่อนร่วมทีมที่วิ่งทำทางได้ดีด้วยฟานบาซี่
เมาลี่ ฟานเพอร์ซี่ โอ้โห
เป็นประตูที่สุดยอดอย่างยิ่งครับ
ครับ 2-0ไปแล้ว โอ้สุดยอดครับ เวรแล้วไง เอาแล้วไงโถ เล่นลุกไม่ดี เอาไม่ เอาดีๆ เอาดีๆ
แย่งบอลได้ไหมครับจังหวะนี้
เอาคืนนี้ได้เว้ย
โดนหรือไม่โดนเอาเพื่อนมาช่วยแล้วครับ
ไม่งั้นไม่ยอม เล่นดีว่ะ มันเล่นดีนะต่อบอล
กัมเบียโซ
ต่อบอล มันต่อบอล บอลดีมากอะ
คนที่ไม่มีบอลนั้นจะต้องวิ่งแล้วเติมครับ
โอ้โห สุดยอดว่ะ
แล้วเขาซัดบอลเข้าหาประตูครับเรียบร้อยครับเป็นประตู
สุดยอดครับ มันเล่นดีอย่างนี้ทุกนัดปะเนี่ย
เขาดีกว่าเห็นเลยนะครับ
อยากรู้อ่ะ
ผลแข่งก็บอกเราเช่นนั้น
โอเคค่อยไปมาอีกแล้ว
เขาหนีออกครับ
มาอีกแล้ว ต้องออกไปครับโอ้โห
ไอ้ลูกเขาสับไกลยิงมันน่าทึ่งเหลือเกินครับประตูนี้
ยิงเข้าเฉยเลยครับ โอ้โห 4-0 ครับว่าไม่ทันแล้วแหละ
เอาละครับพวกเขาครองบอลได้ครับตอนนี้
สุดยอดมากอ่ะ
เอาละครับต้องการเพื่อนช่วยมาทางซ้ายแล้วแย่งบอลขึ้นมาได้ในแดนตัวเองจากการ
คาเซมิโร่ครับ คาเซมิโร่ โอ้โห ดู แล้วดูมันแย่งบอลดิ
tackle
โอ้โห สุดยอดจริง
กัมเบียโซ
สุดยอดจริงๆ ตุดมาอีกแล้ว ฟิโก้ ฟิโก้
ได้ง้างแล้วครับพรุ่งนี้
ฟิโก้ ฟิโก้ ฟิโก้โอ้โห 5-0 ครับ
มองโอกาสแล้วแล้วพวกเขายิงเข้าได้ประตูแล้ว
โอ้โห หลุยส์ฟิโก้ครับ โอ้โห
วาราน
วารานครับ วาราน มาแล้ว ทะลุมาแล้ว
ดิเอโก้คอสตา
คอตต้า ทะลุให้โรนลโดบ้าง โรนลโดบ้าง
คริสเตียโนโรนัลโดจังหวะนี้สวยครับ
โรนัลโด โรนัลโดบ้างเว้ย โรนัลโดได้ยิงครับโอ้โหตามมาครับ 1
ซัดได้สวยครับโรนัลโดยิง
ประตูครับ ตามมาครับ 1 ประตู ดีใจหน่อย ดีใจ ใจเย็น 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 โรนัลโด จบเกมครับโอ้โหแพ้ไป 5-1 ครับ
ผู้ตัดสินเป่าจบเกมแล้ว
โดนถล่ม ถลุงประตูเละเทะเลยครับ โอเค มาดูเกมที่3กันต่อเลย
สวัสดีทุกท่านครับผมอดิศรพึ่งยาและคุณวิศักดิ์เห็นกัดพร้อมที่จะ
มาดูเกมที่ 3กัน ชอไปแล้ว มาเลีย
การครองบอลนั้น
โอ้โหส่งให้อีกัวอินแล้ว
ต้องได้รับการช่วยเหลือที่ดีจากเพื่อนร่วมทีมครับกอนซาโลอิกัวอิน
อีกัวอินหม่งจังหวะนี้ ยิงไปเลยเรียบร้อยครับ
ยิงได้ดีครับโอ้โหเขายิงอย่างสวยงามจจริงครับ
โอ้โห จะหลุดขนาดนี้เทลวินบอกอะไรอะไรอย่าบังอาจอย่าบังอาจอย่าบังอาจนะ อาจแตะต้องตัวข้าแล้วเว้ย
แรก เติมได้ดีครับจังหวะขึ้นเกมรุก
โอเค
กอนซาโลอิกัวอิน
ส่งให้โอซิลครับโอ้โห อีกแล้ว
เมซุตโอซิล
โอซิล
เอาละครับเขามีโอกาสแล้วครับเขาซัดได้
ได้เข้าซ้ายอย่างนี้ตะบัน เลยครับโอซิล โอเคดีใจหน่อย ถ้าเดิมครับอาโจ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  โอซิลโอซิล ร้อยเว้ย
และก็เป็นมาครับ วันนี้ดูแล้วยิงก็ซัดไปแล้ว
โอ้คอสต้ายังอยู่โอ้โหเดียโก้คอสต้าเอาจนได้ครับ
เรียบร้อยครับได้
แม่คุกคิกกันตั้งนานโอ้ยคอสต้าเอาจนอยู่จนได้เว้ยมึง
ไม่มีมุมเหลือแล้วนะครับแต่บอลหลุดข้ามเส้นเป็นประตูที่สุดยอดจริงๆ
ยอดเลย สวัสดีกูอินหมดเวลาครับ
ผู้ตัดสินเป่าจบเกม
โอ้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ที่นี่คือโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับมีฉายาว่าลงเติมขึ้นมาได้ดี
โอเคเจอแมนยูครับ มาว่ะ เอาครับมาเข้าร้อยมาเข้าร้อยมาเข้าร้อย
การเคลื่อนที่โดยไม่มีบอลนั้นทำได้ดี
มาเดซักเกอร์ โอ้โหกอสเซ่โอ้โห
แล้วเขาลองสับไกลนะครับ และก็เป็นประตูของแมนยู
ดูครับกอสเซ่ยิงไกล สุดยอด
ซัดเข้าไปมุมบนเลยนะครับ
ต้องงี้เนาะ
คุณอดิศรครับขอให้ใช้ภาษาประตูสองคน
กอสเซ่แม่งโหดจริงอะ
ก็ไม่ทราบว่าจะป้องกันได้หรือไม่ คุณต้องจับบอลแรกอย่างยอดเยี่ยมในพื้นที่แบบนี้นะครับ
ดูดิ กอสเซ่จับบอลทีแล้วยิงโอ้โหครับ
และเขาทำใน2จังหวะเท่านั้นเอง
หาบาสไปไม่ถึงครับ
1จับบอล
เดล อิกวาอินอิกวาอินอิกวาอินโอ้โห
บุกได้สุดยอดครับจังหวะนี้ เป็นบอลของเขาครับ หลังจากเข้าปะทะจังหวะนั้น
เบนเดอร์ครับ เดวานครับเดวาน โอ้โห
พวกเขาประสานงานกันได้ดีจริงๆโอกาสทองจ้ริง
ลุยมาอย่างนี
ๆ ครับ
ลุยมาอย่างนี้โอ้โหโดนแล้วครับ 2-0
เป็นความพยายามที่ดีจริงๆครับเป็นประตูของแมนยู
โอ้โห โอ้โหโดนเลยครับ2-0
เป็นประตูอีกครั้งหนึ่งครับ
ปิดกล่องเลยครับโอ้โหสุดท้ายก็แพ้ครับจังหวะนี้
ป้องกันได้ดีจริง ๆ ครับ
แพ้ครับโอ้โห
นี่คือเสียงนกหวีดเสียงสุดท้ายแล้วนะครับหมดเวลา
หมดอารมณ์เลยทีเดียวเชียว โอเคเป็นไร
มันเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจมากนะครับรวมทั้งผลแข่งขันที่น่าทึ่ง
ไว้ติดตามกันใหม่ วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ
เหลือเชื่อครับ